ชื่อนางประภาพรชดามนเจ้าค่ะ
ประภาพรจะมาถามเรื่องอะไร
จะมาสื่อสรรพสัตว์เจ้าค่ะ
สรรพสัตว์เคยทำอะไรมามั่ง
แม่เคยใช้ให้เชือดไก่ตัวหนึ่งค่ะ
แม่เคยใช้ให้ไปเชือดอะไร
เชือดไก่
เชือดไก่
แล้วก็เคยขับรถเหยียบหมาค่ะ
เหยียบหมาเหยียบแมวไป
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เค
กบเขียด
ยฆ่างูค่ะ
เคยฆ่างู
ตอนเด็กอะค่ะ
ฆ่าหนูฆ่าแมว ฆ่างู สัตว์น้อยใหญ่ทำมาหมด
เจ้าค่ะ ตอนเด็กๆ
ท่านเทวดาณเวลานี้ขอชดใช้กับสรรพสัตว์ให้หมดหนี้หมดสินกันไปเลยจะทำอย่างไรได้บ้างสรรพสัตว์ยินยอมหรือเปล่า
ให้สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงไปเกิดใช่ไหมหนา
ใช่เลย
นางนั้นภาวนาได้ไหมเล่าค่ะ
ได้
รักษาศีลหนาได้ไหมเล่าแล
ได้ไหมได้เลยทั้งหมดต้องใช้เวลากี่วัน
ได้เจ้าค่ะ
ทั้งหมดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
40 วันได้ไหมเล่าเอ่ย
ได้เจ้าค่ะ
40 วันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมวันที่13เจ้าค่ะ
13 กุมภานี้จะมาจัดการให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องการอะไรบ้าง
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ต้องการชุดขาวนั่นแหละหนาชุดขาว2 ชุดได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ไหม
หนังสือสวดมนต์2
ได้เจ้าค่ะ
เล่มหนาแหละท่านแล สังฆทานแหละท่านเอ๋ยเป็นผักผลไม้เลยแหละหนาผ้าไตร1 ชุดได้ไหมเล่าค่ะ
ได้เจ้าค่ะ
ได้
ปล่อยสัตว์ให้ด้วยหนาอีก50 ตัว
ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลยปล่อยสัตว์ อ้าวจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อบรรดาสรรพสัตว์ที่เคยไปเชือดไปเข่นฆ่า40 วันนี้จบแล้วค่อยว่ากัน
เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
สาธุเรียบร้อย